มโบของศูนย์เรนาโซเป็นที่เดียวในประเทศไทยนะที่จำหน่ายแลมโบเขาก็เลยจัดศูนย์มาแล้วก็มีคนมามากกว่า
ครับ ครับ
สี่สิบถึงห้าสิบ คันนะ
ใช่
มึงมึงนับได้กี่คันนะไม่ใช่
ประมาณสี่สิบห้าถึงสี่สิบแปดคัน
ใช่เออมึงนับแล้วเหรอ
นับแล้ว
ทำไมมันนับสิ
บวกลบบวกลบไง บางคนไปไม่ไปด้วย
อ๋อ อ่า
ใช่ ประมาณสี่สิบห้า
ก็คือ ก็คือมันมีแลมโบหลายคันมากละละพี่อ่ะไม่ได้รู้จักทุกคน
ใช่ ใช่
แต่คนอ่ะไปเม้นว่าเอ้ยแก๊งพี่ไปแก๊งพี่ไปอะไรเงี้ยรถเพื่อนพี่ไปอะไรเงี้ย
ใช่ เออ
ก็คือพี่เข้าไปดูเหตุการณ์ว่ามีใครเป็นอะไรไหม
อ่า
จะเข้าไปช่วยดูแต่ว่าคนขับอ่ะพี่ไม่ได้รู้จัก
ใช่ ใช่ คือผมต้องฝากถึงคนถ่ายคลิปตอนแรก ถ้าเขาถ่ายเขาจะเห็นจริงๆ เมื่อเกิดอุบัติเหตุปุ๊บ ไปอะลงข้างทางแล้วเขาจอดให้รีบมาดูเลยนะ เพราะว่ากลัวว่าจะมีคนบาดเจ็บ
อ่า
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอะ
ใช่ใช่
เขาไม่ใช่ทีมงาน spd เว้ย เขาคือลูกค้าเลเนโซและเลเนโซเนี่ยเขาจะจัดทริป
อ่า อ่า
ซึ่งเขาจะเรียกลูกค้าจากทั่วประเทศอะคือแลมโบมันไม่ได้แบบซื้อง่ายๆอะ
ใช่ ไม่เออไม่ได้มีแค่พี่เออ
เออใช่ซึ่งเขามีหลายคนก็คือแบบ
อ่า
เหมือนเป็นทริปแลมโบโดยเฉพาะที่ต้องซื้อจากศูนย์นี้
เป็นทริปใหญ่ของปีนี้ใช่
ใช่ ซึ่งใหญ่มาก
ใหญ่มาก
แล้วก็เหตุการณ์เมื่อวานเข้าเหตุการณ์เลยดีไหม
อ่าเข้าเลย
ก็คือเหตุการณ์เมื่อวาน เราเพิ่งออกจากสนามบิน แล้วด้วยทัศนวิสัยการขับเนี่ยเมื่อวานไม่คิดว่าฝนแม่งจะตก ฝนก็ตก
อ่า
ซึ่งเรากำลังเดินทางกลับมาโรงแรม ซึ่งเพื่อนๆไอ้ตรงที่เราชนอ่ะ คืออีกแค่ประมาณสองกิโลอ่ะ
อืม ถึงโรงแรมแล้ว
ถึงโรงแรมแล้ว
อ่า
ซึ่งผมอยู่ในเหตุการณ์คือรถอะเลเนโซเขาไม่ได้แบบสุ่มสี่สุ่มห้าแบบเฮ้ยแม่งปล่อยให้แข่งซิ่งกันนะ จริงๆไม่ใช่เขาจะแบ่งกรุ๊ปไปสี่สิบคันเนี่ยเขาจะแบ่งกรุ๊ปละสิบคันแล้วก็จะปล่อยเว้นทุกๆสิบห้านาทีเพื่อไม่ให้มันรกถนน
เออ อ่า สิบคันใช่ ใช่ อ่าถูกต้อง
อ่า เพื่อที่แบบป้องกันอันตราย แต่ทีเนี้ยเหมือนถ้าจำไม่ผิด
ใช่ และและทุกคันไม่สามารถขับแซงคันนำขบวนได้ด้วย
ใช่ บังคับว่าห้ามขับแซงนำ
ห้ามอ่า
คันขบวน
ก็คือแต่ละกลุ่มก็จะมีคนนำขบวนหนึ่งคัน
ใช่สรุปว่าแลมโบมีสี่ห้าสิบคัน
เออ
แล้วเขามีกฎว่าห้ามแซงหัวขบวน
อ่า
ซึ่งตอนนั้นน่ะ ถ้าจำไม่ผิดก็คือ พวกผมมาอยู่กลุ่มที่สี่ แล้วพี่แลมโบคันแดงอ่ะ
อืม
ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะ คือเหมือนเขาก็ตามมาแต่ด้วยความที่เขาเคยออกทริป คือการออกทริปอ่ะอาจจะเข้าใจผิดกันนะเขาคิดว่ามีการปิดขบวน
อ่า อ่าปิดถนน
เออซึ่งใช่ปิดถนน ซึ่งมันอาจจะมีอุบัติเหตุตรงที่ว่า จริงๆมีปิดแหละแต่ฝนตกเจ้าหน้าที่อาจจะมาดูอะไรไม่ได้
อ่า
ซึ่งเขาก็เข้าใจว่าแลมโบอ่ะนะจุดๆนั้นเพื่อนๆเห็นมันจะเป็นทางวัดใจสามแยกใช่
อ่า อ่า
เขาเห็นหัวขบวนนะเฮ้ยหัวขบวน
<laughs>
ก็คือ แลมโบกินี่อูรุสสีเขียว
เออสีเขียว
เขาจอดแล้วนะเขาจอดอยู่
อ่า
แล้วเราอยู่ประมาณคันที่ห้าแล้วทีเนี้ยพี่คันสีแดงเข้าใจว่าแบบจอดเรียงขบวนนะนะคิดว่าแบบตีคู่ได้
อ่า เออตอนนั้นอะเอาง่ายๆเราถ้าอยู่ในคลิปอะจริงๆทุกคนอาจจะเห็นรถเรานะเห็นแต่ว่ามันอยู่หลังสุดเลย
ใช่ ใช่เราอยู่หลังเล็กๆเลยไฟเล็กๆใช่
เออคันขาวๆอะ คันของพี่สีขาวนะ
ใช่
อยู่หลังสุดเลยก็คือบอกเลยว่าเราจอดต่อคิว
อ่า
ยูเทิร์นอยู่อ่าต่อเราต่อคิวอยู่อ่า
ใช่เราจอดต่อคิว ใช่ ซึ่งบอกตรงๆว่าพี่คันแดงเขาก็ไม่เขาไม่อยากให้เกิดเว้ยคือเขาเกิดจากความแบบเข้าใจผิดประมาทก็ว่าได้แล้วทีนี้แบบด้วยความที่รถกระบะมาทางตรงไง
อ่าอ่า อ่า อืม
แล้วนะจุดจุดนั้นอะผมอยู่ตรงนั้นแล้วผมก็เห็นว่า
อืม
ก่อนที่คันแดงจะเลี้ยวมีแลมโบกินี่ไปก่อนแล้วสามคันมีคันสีขาวไปแล้วแล้วทีนี้มันมีช่องว่างแล้วผมเห็นรถกระบะมา
อ่า อืม
ผมก็นั่งคิดในใจ เออรถน่าจะหยุดแล้วแหละ
อืม
ด้วยกระบะก็เข้าใจว่าแลมโบอูรุตจอดเพื่อให้เขาขับตรงไปเขาก็คงเร่งมาแล้วแต่ทีเนี้ยพี่คันแดงเขาน่าจะเกิดแบบเข้าใจผิดพลาดอะไรเงี้ยอุบิเหตุพอเขาก็บอกเขามองไม่เห็นอะไรเงี้ย
อ่า อ่า อ่าอุบิเหตุนะ อ่า
เขาก็เลี้ยวมาเลยพอเลี้ยวเสร็จ ประสานงากัน
อ่า
ตึ้มก็คือเห็นแม่งทุกวิก็คือ
เออพี่แบงค์เออพี่แบงค์เห็นหมดเลยแต่พี่อ่ะก้มหน้าตัดงาน TikTok อยู่
แลมโบหมุน ใช่ ใช่ คือตอนนั้นคือผมตะโกนไอ้ไปรถชนไอ้ไปบอกฮะอะไรชนวะแล้วมองโอ้ชนจริงเหรอวะคือภาพที่ไปเห็นน่ะคือรถมันหยุดแล้วแต่ผมเห็นตั้งแต่แบบแม่งมาแบบตรงๆตุ้มแล้วมันก็หมุนซึ่ง
เออ <laughs> เออ หยุดแล้วหยุดแล้ว อ่า
ในเหตุการณ์ครั้งนี้ถือว่า จากข่าวนะที่ผมเข้าใจรู้เท่าทุกคนก็คือเอาจริงๆเรายังไม่รู้จักพี่สีแดงนะ
อืม อ่าไม่รู้จักไม่รู้จักเลย
ไม่รู้เลย ใช่ก็คือเข้าใจว่าพี่แลมโบคันสีแดงเขาก็ได้ทำการรับผิดชอบรถกระบะแล้วแล้วก็จ่ายค่าใช้จ่ายอะไรตัวเองแบบค่าประกันอะไรของตัวเองหมดเลย
อ่า อ่า
ซึ่งผมก็ถือว่าดีแต่จริงๆเหตุการณ์เนี้ยมันไม่ควรเกิดก็ถือว่าโชคดีมากๆที่ไม่มีใครบาดเจ็บหนัก
อ่า อ่า อ่าใช่ใช่
ใช่ก็ถือว่านั่นแหละฮะก็ก็ประมาณนี้ซึ่งบอกเลยว่าไม่ใช่แก๊ง
อืม
SPD
อ่า
ไม่ใช่ทีมงาน SPD
ให้เข้าใจใหม่
ไม่ใช่
ใช่
ใช่
พิธีเลยครับ
ไม่ใช่พิธีด้วยนะ
ใช่
ไม่ใช่พิธีครับ
ใช่
คนขับกระบะไม่ใช่พิธีนะอยากให้เข้าใจใหม่ก็คือเขาเป็น
ใช่ คือ SPD มีคันเดียว
เออ SPD มีคันหนึ่ง
ใช่
แล้วแล้วเราขับกันอยู่แค่สามคันกับเพื่อนๆ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วเราไม่ได้รู้จักพี่เขาแต่ว่าเราไปดูเหตุการณ์ไหมก็ไปดูเพราะว่า
ใช่ ไปดูไปดูเป็นห่วงเขา
เออใช่จอดดูเลยว่าแบบมีใครเป็นอะไรไหม
ใช่ ใช่
อ่าสวัสดีครับ
ครับ
เออใช่
สวัสดีบ๊ายบายซึ่งณตอนที่ชนอ่ะเอาจริงๆคือเขาเรียกว่าอะไรวะ จะพูดอะไรวะเมื่อกี้ลืมเลย
อืม
แป๊บนึงนะขอระลึกก่อน ระลึกก่อน ซึ่งตอนที่ชนอ่ะจริงๆคือคนที่ถ่ายผมไม่รู้นะว่าคลิปเขายาวกว่านั้นถ้ายาวกว่านั้นคือจะเห็นเลยว่าแบบ เออมัน เออแม่งไม่น่าเกิดอ่ะ <laughs> จริงๆคือน่าเสียดายคือต่างคนต่างก็เครียดตอนนี้ก็
อืมใช่ใช่ อืม
นั่นแหละฮะแต่ก็คิดว่าโชคดีที่ไม่มีคนแบบบาดเจ็บสาหัสอะไรอย่างนี้ครับผมก็ขับขี่ปลอดภัย
ใช่ครับ อ่า
ช่วงนี้อย่าว่าแต่แลมโบจะมอไซค์รถเก๋งอีแตนเหลือเดินเนี่ยหน้าฝน
อ่า
ระวังกันทุกคนครับเพราะว่าแม่งแบบ
อ่า
มันสามารถเกิดเหตุอันตรายได้ทุกเมื่อ แล้วก็รอดูคลิปความสนุกเต็มๆได้ที่ช่อง
ใช่
เอสพี
อ่าใช่ครับผม
ดี บอกเลยว่าทุกอย่างมันเร็วสนุกแต่อยู่ในกฎแล้วก็ขอบเขต
อ่า
ครับผม
รอดูนะครับ
ครับผม
ก็เข้าใจใหม่แล้วนะครับว่าพี่ไม่รู้จัก
ครับใช่
พี่เข้าไปดูเหตุการณ์เฉยๆ
เราไม่มี
เออไม่ใช่แก๊ง SPD นะ
ใช่ เราไม่รู้จักกับเขาเลยใช้คำนี้แต่หลังจากนี้อาจจะรู้จักแล้ว
ใช่ไม่รู้จักเลยใช่ อาจจะรู้จักแต่ตอนนี้ยังตอนนี้ยัง
อาจจะรู้จัก ตอนนี้ยังเพราะว่าพี่เขาเอาจริงๆก็เป็นห่วงนะ
อ่า ใช่ก็มีหลายคันอะไรอย่างนี้ไปด้วยกันอะไรอย่างนี้
เออ ใช่ ใช่ซึ่ง
โอเคครับตามนั้นนะครับ
ครับผมก็ จบไลฟ์ครับฝากไปแชร์ด้วยอย่าให้คนเข้าใจผิดแล้วใครที่พลาดหัวแก๊ง เอส พี ดุง SPD พี่ที
ให้พี่ดู
ไม่เอาอย่าไปอย่าไปพูดข่าวมั่วเดี๋ยวคนเขาเข้าใจผิดแล้วเดี๋ยวแบบ
เออใช่ใช่ เขาเออบางทีเขาคิดว่ารถพี่หรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ
เออ
พี่ขับชนหรือเปล่าหรือว่าเพื่อนพี่ชนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่พี่ไม่ได้รู้จัก
ใช่ ใช่ ใช่ฮะอย่าอย่าอย่าไปโพสต์กันอย่างนั้นเพราะเดี๋ยวคนคนไม่รู้เขาเข้าใจผิดเออ
อ่า ใช่ใช่จะเข้าใจผิดคนเออคนจะเข้าใจผิดกัน
ทัวร์จะลงครับ
ใช่ครับ
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นฮะอย่าว่าแต่แลมโบทุกอย่างนะ อยู่ในความปลอดภัย safety ตัวเอง เป็นห่วงทุกคนครับ พี่ไปก็เป็นห่วงทุกคนเป็นห่วงหมดเลย
อ่า ครับผม
ครับผม
แล้วเจอกันครับ
ครับ เจอกันไลฟ์หน้าครับ
ไปแล้วนะครับผม
จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย
บ๊ายบายเรา
บ๊ายบายครับเพื่อน ผมไม่รู้จักครับ
<laughs>
ไม่ห่านครับ
อันนี้ไม่รู้จักอีก